สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nintendo Family นะฮะวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Blue Archive นะครับก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับตัว Raid Boss ผีพระคุมนะฮิโรนิมัสนั่นเองฮะไม่ทราบว่าทุกๆคนทำอันดับกันได้ดีหรือไม่ <laughs> เพราะว่าทางเพจของ Blue Archive Thailand เนี่ยฮะเขามี เพจ Official นะครับเขามีแจกรางวัลเป็นอะคริลิก ของน้องฮินะด้วยนะครับ90 รางวัล ซึ่งผมเองก็ แอบหวังไว้นิดๆนะว่าจะพอได้นะครับผมก็
じー。
ตั้งใจแบบทำคะแนนไว้แบบ
うん。
เต็มที่นะ ซึ่งเนี่ยนะอันดับอยู่ที่ 173 เนี่ย ซึ่งเขาแจกเฉพาะคนไทยเนาะก็ไม่รู้ว่า 90 รางวัลเนี้ยจะเป็นคนไทยสักกี่คนนะไออันดับ 173 เนี่ยก็คือถ้าคิดคร่าวๆก็คือ อันดับ 173 มี 90 รางวัลเนี่ยก็คือจะต้องเป็นคนไทยครึ่งหนึ่งนะครับ <laughs> ซึ่ง ก็ไม่มั่นใจอะเนาะว่า เนี่ยอันดับพวกนี้เนี่ยคนไทยหรือเปล่า <laughs> ก็ถ้าคนไทยไม่ถึงครึ่งหนึ่งผมคิดว่าก็น่าจะพอมีโอกาสได้ตัวของน้องฮินะอะคริลิกนะครับ ก็อยากได้มากๆเพราะว่าสวยทีเดียวนะฮะ ส่วนคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ
うーん。
เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในส่วนของ Grand Raid Boss ตัว เนี่ยนะซูชิเรนเจอร์ Kaiten ในระดับ torment นั่นเองครับ ซึ่งตัวผมเองนั้นใช้ประมาณ 3 ทีมนะ แต่ถ้าใครเจ๋งๆก็ 2 ทีมได้เนาะแต่ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่า showcase ของผมที่ใช้ 3 ทีมใช้ทีมประมาณไหนนะฮะ เดี๋ยวลองมาติดตามกันนะครับ ก็ผมใช้ไปหมดแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวไปเข้าห้องจำลองกันนะฮะ ก็ทีมแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะยืมฮินะของเพื่อนนะครับทีมที่ 2 ก็ ประมาณนี้ นะครับ ส่วนทีมที่ 3 อันนี้เป็นทีมเก็บตกนะฮะ ก็ผมใช้ประมาณนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวก็ในระหว่าง ที่สู้กับบอสไปเดี๋ยวผมก็อธิบายนะกันว่าใช้ทีมนี้เนี่ย จุด สำคัญของมันอยู่ตรงไหนนะฮะ โดยที่ เราจะยืมฮินะของเพื่อนเรานะ ก็คือต้องเป็นฮินะเอาปืน3เลยเนาะ ก็ดูจาก ค่าโจมตีนะครับว่าฮินะใครโจมตีแรงสุดก็เอาของคนนั้นแล้วกันเนาะนี่นะมา
うん。
ก็มาปรับ skill เริ่มต้นกันนะ
準備はできて。
โดยที่ใช้ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ก็เริ่มต้นมานะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราก็ใช้โฮชิโนะก่อนนะฮะ พอโฮชิโนะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ใช้ฟูกะนะครับ รับให้ตัวฮินะนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย
心いっぱいです。
ตัวของฮิมาริต้องออกมานะฮะ ถ้าไม่มีก็รีใหม่ได้เลยฮะแล้วก็ใช้
これからが本番。
ฮินะนะครับฮิมาริแล้วก็
ありがとう。
ยิงสีแดงนะฮะ รอให้ buff debuff มันขึ้นสัก2อันก่อนนะครับนี่นะฮะ
魔法取れ。
แล้วก็ยิงไป3ทีนะฮะ
でも、
2นะครับ
やりすぎないよう
3
これで終わり。
แล้วก็ใช้ในตัวของซูชิโยะนะครับ แล้วก็รอข้อคอสักเกือบ7นะฮะ ใช้โฮชิโนะนะ แล้วก็ฟูกะนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยรอคอสประมาณเกือบ8นะฮะ ใช้ในส่วนของอิซุมิซัมเมอร์นะครับ รอจังหวะที่ตัวสีเขียวมันเริ่มวิ่งนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ใช้ลูกมะพร้าวนะครับ แล้วก็ฮินะนะฮะ แล้วก็รวมไปถึงฮิมาริต่อนะครับ ตรงนี้เนี่ย มันจะต้องยิงได้2ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ คือสีแดงกับสีดำหรือว่าสีเขียวก็ได้นะ
マノン
แต่ถ้ามันได้3ตัวเลยเนี่ยก็ถือว่าโชคดีมากนะ อย่างเงี้ยตอนรอบนี้ผมได้3ตัวนะ
でも、
ก็จะทำให้
やりすぎないよ。
damage มันจะยิ่งพุ่งกระฉูดไป
これで終わり。
มากๆนะฮะ หลังจากนั้นก็ฟูกะต่อนะฮะ
給食部の特製おせちです。
แล้วก็รอใช้ซูคุโยะนะฮะตรงนี้ พอซูคุโยะเสร็จปุ๊บเนี่ยรอใช้อิซุมิต่อนะครับ รอมันแปลงร่างนะสีแดงเนี่ยนะครับปื๊ดเอามือลงปุ๊บก็ยิงนะฮะ ยิงให้มันกระจายกระจายนะแล้วก็ฮินะต่อด้วยฮิมารินะครับ
ここを少し補強していきましょう。
แล้วก็ยิงที่เดิมนะเนี่ย 3ตัวนะฮะหลอมๆไป
マノントロ
<laughs> แล้วก็พอยิง2ครั้งนะครับ จังหวะนี้เนี่ยใช้โฮชิโนะก่อนนะว่ามันจะหมดพอดีนะครับปุ๊บแล้วก็ยิงดีสุดท้ายนะฮะ
マノントロエレガンテ。
นะครับผมแล้วก็ใช้ฟูกะนะฮะ buff ให้ฮินะนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญอีกทีหนึ่งนะฮะคือจุดนี้เนี่ย
真心いっぱいですよ。
จังหวะในใช้ อิซุมิเนี่ยต้องดวงผมว่าดวงด้วยอันดับหนึ่งนะฮะก็คือจังหวะที่มันจะแปลงร่างเนี้ยแล้วก็ จังหวะเรียงตัวของไอ้เจ้าห้าสีเนี่ยมันควรจะต้องเราควรจะยิงได้2ตัวเป็นอย่างน้อยเช่นเดิมนะฮะมันจะวิ่งนะตรงนี้เนี่ย
マノントロ
ต้องลองสุ่มๆยิงดูนะฮะแล้วก็พอหลังจากที่มัน
でも、
จัดแถวใหม่เนี่ยปกติเนี่ยมันควรจะ
やりすぎないよ
ยิงได้2เป้านะฮะแต่พอดีรอบนี้เนี่ยผมได้แค่เป้าเดียวก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ยิง3เป้าไปนะก็ชดเชยกันไปพอเข้ามาสู่ส่วนบอสนะฮะเราก็พยายามทำ
う。エレガンテ。
damage ต่อนะฮะก็ใช้ฟุกะนะแล้วก็ซูชิโยะมา
今の私は、
แล้วก็
ここを少し補強していきましょう。どう見ても、
ฮิมาริฮินะนะครับ แล้วก็ยิงไปนะฮะ3ที
自由に
โอเคพยายามทำ
鮮やかに。
damage ไปให้
自由に
ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะในช่วงเวลาที่เหลือนะก็ใครคิดว่าถ้า
鮮やかに。これで終わり。
damage พอแล้วนะก็สามารถกดยอมตรงนี้เลยก็ได้นะแต่ผมได้อีกสักรอบหนึ่งเนาะ
おかわりたくさんありますよ。びっくりしましたよ。
แล้วก็ไปฮิมารินะครับ แล้วก็เดี๋ยวใช้ฮินะยิง
ありがとう。
3ทีนะครับตรงนี้
心を込め演奏する。
นี่นะ
でも、やりすぎないよ
ยิงไปนะครับ
う。でも、
ทีนึง
やりすぎないよう。
เนี่ยบางคนก็กดยอมแพ้ตรงนี้ก็ได้นะครับเลือดบอสเนี่ยให้เหลือสักประมาณสัก
これで終わり。給食部の特製おせちです。
20 ล้านก็ได้นะหรือว่าต่ำกว่านี้ได้ก็ดีนะอย่างนี้ผมพยายาม
ここを少し補強していきましょう。
จะยิงให้ได้อีกสักนัด2 นัดนะฮะ
心を込め演奏する。マノントロ。
ยิงสักหน่อยก็เหลือประมาณ20นะก็ถือว่า phase จบ
マノントロ。
phase แรกไปนะครับ ต่อไปก็เป็น phase ที่2นะครับก็ เดี๋ยวดูทีมได้ตามรูปเลยนะฮะ ก็คือ phase แรกเนี่ยสำหรับผมน่าจะเป็น phase ที่ยากที่สุดนะครับ เข้ามา phase ที่2นะฮะมาเลยนะฮะก็ เก็บค่า cost นะครับให้ได้
トリニティの砲撃術は優秀ですから。
เยอะๆหน่อยก็ได้นะฮะหรือว่าตรงนี้เนี่ยเราเอาตัวที่ อย่างเนรุหรือว่าในส่วนของนางอิสะเอามา ใช้ EX skill เพื่อเคลียร์โล่ของบอสนะครับแล้วก็ใช้ฮินะยิงนะครับไปฮินะยิง
準備マノントロッポ。でも、やりすぎないよう。
สำคัญมากนะครับตรงนี้เนี่ยใกล้จะถึงแล้วก็คือช่วงก่อนที่บอสจะฟันดาบเนี่ยนะฮะเลือดของบอสนะครับห้ามต่ำกว่า15ล้านนะครับจะสังเกตได้จาก
フィナーレを。迅速に。攻守、支援を。
buff นะครับก็คือถ้ามันมี buff รูป ดาบโจมตีสีแดงของบอสนะฮะขึ้น2อันนะก็คือ
分析
bye bye ได้เลยนะ <laughs> เพราะว่ามันจะฟันทีเดียวแล้ว ฮินะเราหัวขาดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราต้องประคองนิดนึงนะฮะเนี่ยนะ
心を込めて演奏する。
พอหยิบดาบปุ๊บเนี่ยยังมี
でも、
buff
やりすぎないよ。
ดาบอันเดียวเนี่ยยังไม่มีปัญหานะครับ
でも、
ฮินะเราอยากจะยังรอดอยู่นะ
やりすぎないよ。
เห็นไหมฟึบ
エレガンテ。
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ตัวที่มีโล่นะครับพอดีตอนนี้ผมใช้ส่วนของยูกะเนาะหรือว่าบางคนก็อาจจะใช้
トリニティの砲撃術は優秀ですから。
น้อ งอะไรอ่ะ
分析完了。
จำชื่อไม่ได้ฮิคิยาโคที่เป็น summer อีกตัวหนึ่งเนาะ
ありがとう。これからが本番。自由に
ไม่เป็นไรเอาไปต่อนะพอ
鮮やかに。
buff โล่เสร็จปุ๊บเนี่ยก็
でも、
เคลียร์โล่ของบอสนะฮะเดี๋ยวบอสมันจะ
やりすぎないよう。
ใช้โล่เนาะแล้วก็ใช้ฮินะยิงไปเรื่อยๆนะครับ
フィナーレを。13 番の時計。
พอตรงนี้มันมึนนะฮะก็ใช้ หลังจากมึนเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ยูกะกางโล่ใส่นะครับ
ありがとうございます。
แล้วก็เดี๋ยวเราใช้ นางิสะนะครับ
一息ついたら行くわよ。
ใช้นางิสะนะครับเพื่อลดเกาะด้วยแล้วก็อาโกะ
お客様のお見送りも丁寧に。
buff
分析完了。
ฮินะนะครับแล้วก็ฮินะยิงนะฮะตรงนี้
これからが本番。
เข้าไปเรื่อยๆนะแต่ว่ายูกะผมเนี่ยจะตายแล้วก็คือถ้ายูกะไม่ตายเนี่ยก็น่าจะจบภายใน2 ทีมได้นะแต่พอดีว่า
自由に鮮やかに。でも、やりすぎないよう。
ยูกะไม่รอดนะก็เลยทำให้
これで終わり。
รอบนี้เนี่ยผมใช้3ทีมนะฮะ
お手伝いありがとうございます。
ยังยื้อได้อีกนิดนึงนะฮะตรงนี้ คือหลังจากที่บอสมันฟันดาบเสร็จเนี่ยมันจะกางโล่นะฮะแล้วก็มันก็จะมีกางโล่ random อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีตัวเคลียร์นะพอดีรอบนี้ผมใช้นางิสะนะ
お客様のお見送りも丁寧に。
บางคนก็อาจจะใช้
準備は万全ですから。
เนรุก็ได้นะฮะหรือว่า จะใช้
これからが本番。
ตัวแท้งของ Red Winter นะผมลืมชื่ออีกแล้ว
でも、
<laughs> ใช้ตัวนั้นเคลียร์โล่ก็ได้นะ
やりすぎないよ。でも、
โอเคก็ใช้ฮินะยิงไป
やりすぎないよ。
รอบนี้ไม่น่ารอดนะครับตัวขาด
これで終わり。
อ๋อยังรอดอยู่ <laughs>
攻守、支援を。
อยู่ดีๆมันก็ stun มาเฉยเนาะนี้ก็ไม่เข้าใจว่าไม่มั่นใจว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะก็ทำให้ยื้อไปได้อีกนิดนึงนะฮะคือตรงเนี้ยถ้ามียูกะเนี่ย
あとはお任せしますね。
เกตน่าจะขึ้นทันที่ฮินะจะยิงรอบสุดท้ายนะพอดีไม่ทันนะก็เลย
これからが本番。
ต้องไปเก็บตกอีกหนึ่งทีมนะฮะ
マノントロッポ。
ประมาณนี้นะ คือถ้ามีฮาเละแคมป์เนี่ย ทีมที่2เนี่ยมันบอสมันจะ ง่ายมากเลยครับคือแป๊บเดียวก็ stun แป๊บเดียวก็ stun แล้วอ่ะไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรเหมือนกันเนาะ อ่ะแล้วก็คราวนี้มาทีมที่3นะก็คือเก็บตกและไม่มีอะไรนะทีมนี้
掃除しなきゃな。
ก็เนี้ย ปึ๊บปึ๊บรอคอร์สนิดนึงนะฮะ แล้วก็ลดเกาะไปด้วยนะครับ
食べ物に敬意を払いなさい。
เรียบร้อย <laughs> ก็ถ้าทีมที่2ไม่ตายนะก็คือทีม3ก็มาเก็บตกตรงนี้อีกนิดนึงก็ได้นะก็
私もどのような武者が
ประมาณนี้นะครับสำหรับบอส Kaiten Torment นะฮะจบแล้วนะ
私たちを待っているのでしょう。
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของบอส Kaiten นะครับก็คือหรือว่าบอสซูชิเรนเจอร์นั่นเองนะในระดับ torment แล้วนะก็เมื่อกี้เนี่ยจริงๆเนี่ยผมอาจจะใช้2ทีมก็น่าจะจบได้นะครับ <laughs> พอดีอาจจะโลกๆช่วงท้ายไปหน่อยก็เลย damage ไม่ทันนะครับฮินะยิงช็อตสุดท้ายไม่ทันก็กลายเป็น3ทีมก็เก็บตกประมาณนี้เนาะก็จุดยากๆของมันนะก็อย่างที่บอกไปในคลิปนะก็คือในทีมแรกเนี่ยในช่วง อิซุมิเนี่ยยิงกระเด้งเนี่ย คือจังหวะมันจะต้องอย่างน้อยเนี่ยให้ฮินาได้ยิง2ตัว2ตัวพอดีเนาะถ้าไม่โดน2ตัวเนี่ยโอกาสที่จะจบ แบบดีๆก็จะยากหน่อยนะส่วน ทีมที่2เนี่ยฮะหลักๆก็คือการที่บอสจะฟันฉับเราในครั้งแรกเนี่ยเลือดมันห้ามต่ำกว่า15ล้านนะครับถ้าบอสเลือดต่ำกว่า15ล้านปุ๊บเนี่ย บอสมันจะ buff โจมตีนะครับแล้ว การโจมตีของมันจะแรงมากนะทำให้ฮินะเราโดนดาบฟันแล้วจะยืนไม่ไหวนะฮะเอาก็ประมาณนี้นะหลักๆของ บอสไคเรนเจอร์เนี่ยจะไปอยู่ที่ทีมแรกซะเยอะนะครับที่จะยากค่อนข้างยากนะในส่วนของการจัดทีมแบบผมนะในส่วนของทีมที่2นี่ค่อนข้างจะไม่ยากเท่าไหร่นะเพียงแค่ประคองเลือดบอสให้ไม่เกิน 15M ในการฟันดาบครั้งแรกของมันนะหลังจากนั้นก็น่าจะผ่านได้ง่ายๆแล้วนะฮะก็ประมาณนี้นะสำหรับในส่วนของ การลง บอสซูชิเรนเจอร์ใน ระดับ torment แบบที่ไม่มีฮาเระแคมป์นะซึ่งส่วนมากเนี่ยทีมระดับ top ๆเนี่ยเขาจะมีฮาเระแคมป์กันหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวถ้าลองไปดูนะอ่ะเนี่ยเรามาลองดู แบบเกาะเบานะ เนี่ยเขาจะใช้ฮาเระแคมป์กันนะ ก็คือ top ๆเนี่ยทีมเดียวเลยด้วยซ้ำไปเนาะเขาจะมีฮาเระแคมป์กันเป็นส่วนมากนะนี่นะฮะก็คือถ้าไม่มีฮาเระแคมป์เนี่ยอาจจะค่อนข้าง ลำบากนิดนึงนะก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคเป็น showcase ของผม ในแบบในส่วนที่ไม่มีฮาเระแคมป์นะก็หวังว่าจะช่วยเพื่อนๆทุกคนได้นะก็ลองไปปรับใช้กันดูเนาะสำหรับ คอนเทนต์ในวันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะและเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรไว้ติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีครับ